เรื่อง ลูกไก่แสนฉลาด ในฟาร์มแห่งหนึ่ง มีลูกไก่ตัวน้อย อาศัยอยู่กับแม่ไก่ และลูกไก่ตัวอื่น ลูกไก่ตัวนี้ชื่อว่า เจ้าฉลาด มันเป็นลูกไก่ที่พิเศษกว่าลูกไก่ตัวอื่น เพราะมันมีความฉลาด หลักแหลมและช่างสังเกต เจ้าฉลาด มักจะชอบคิดหาวิธีใหม่ๆ อยู่เสมอ และมันก็มักจะสร้างความประหลาดใจ ให้กับแม่ไก่และลูกไก่ ตัวอื่นๆ อยู่เสมอ วันหนึ่ง แม่ไก่พาลูกไก่ ทั้งหมดไปหาอาหารกิน ที่ทุ่งหญ้า ลูกไก่ตัวอื่นๆ ต่างก็วิ่งเล่น และขุดคุ้ยหาอาหารกิน อย่างสนุกสนาน แต่เจ้าฉลาดกลับมองไปรอบๆ และสังเกตเห็นว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ มันเห็นว่ามีเงาสีดำขนาดใหญ่กำลังบินอยู่ บนท้องฟ้า เจ้าฉลาดรู้ดีว่า เงาสีดำนั้นคืออะไร มันคือเงาของนกอินทรี เจ้าฉลาดรีบเตือนแม่ไก่ และลูกไก่ตัวอื่นๆ แต่ไม่มีใครเชื่อมัน พวกเขาคิดว่า เจ้าฉลาดแค่ตื่นกลัว ทันใดนั้น นกอินทรีก็พุ่งลงมาจากท้องฟ้า และพยายามจะจับลูกไก่ตัวหนึ่งไปกิน แม่ไก่และลูกไก่ตัวอื่นๆ ต่างก็ตกใจกลัวและวิ่งหนีไป แต่เจ้าฉลาดกลับยืนนิ่งอยู่ที่เดิม มันรู้ดีว่ามันต้องทำอะไร บางอย่างเพื่อช่วยเหลือ ลูกไก่ตัวอื่นๆ เจ้าฉลาดรีบวิ่งไปหาหินก้อนใหญ่ และเข็นมันไปวางไว้ตรงกลางทุ่งหญ้า จากนั้นมันก็ปีนขึ้นไปบนหิน และตะโกนเรียกนกอินทรี นกอินทรีเห็นเจ้าฉลาด ยืนอยู่บนหิน ก็รู้สึกสงสัย มันบินลงมาหาเจ้าฉลาด และถามว่า เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ เจ้าฉลาดตอบว่า ข้ากำลังท้าทายเจ้า แข่งขันกัน ถ้าเจ้าเอาชนะข้าได้ ข้าจะยอมให้เจ้ากินข้า แต่ถ้าข้าเอาชนะเจ้าได้ เจ้าจะต้องสัญญาว่า จะไม่ทำร้ายลูกไก่ตัวอื่นๆอีก นกอินทรีรู้สึกท้าทาย มันจึงตกลง ที่จะแข่งขันกับเจ้าฉลาด เจ้าฉลาดบอกนกอินทรีว่า กติกาก็คือ เราจะผลัดกันถามคำถามกัน คนที่ตอบคำถามไม่ได้ก่อนเป็นผู้แพ้ นกอินทรีเริ่มถามคำถามก่อน มันถามเจ้าฉลาดว่า ท้องฟ้ามีสีอะไร เจ้าฉลาดตอบว่า ท้องฟ้ามีสีฟ้า นกอินทรีถามต่อว่า น้ำทะเลมีรสอะไร เจ้าฉลาดตอบว่า น้ำทะเลมีรสเค็ม นกอินทรีถามอีกว่า ดวงอาทิตย์ขึ้นทิศไหน เจ้าฉลาดตอบว่า ดวงอาทิตย์ขึ้นทิศตะวันออก นกอินทรีเริ่มรู้สึกกังวล มันไม่เคยคิดมาก่อนว่า ลูกไก่ตัวเล็กๆ จะฉลาดขนาดนี้ มันจึงพยายามถามคำถามที่ยากขึ้น นกอินทรีถามว่า อะไรเอ่ย อยู่กลางวันเป็นสีดำ กลางคืนเป็นสีขาว เจ้าฉลาดคิดอยู่นาน มันไม่เคยได้ยินคำถามแบบนี้มาก่อน แต่ด้วยความฉลาดของมัน เจ้าฉลาดก็คิดคำตอบออก เจ้าฉลาดตอบว่า กระดานดำ นกอินทรีรู้สึกประหลาดใจมาก มันไม่เคยคิดว่า เจ้าฉลาดจะตอบคำถามนี้ได้ มันจึงยอมแพ้ และสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายลูกไก่ตัวอื่นๆ เจ้าฉลาดรู้สึกดีใจ ที่มันสามารถช่วยเหลือ ลูกไก่ตัวอื่นได้ มันกลายเป็นฮีโร่ของไก่ตัวอื่นทั้งหมด ไก่ทุกตัว ต่างก็ชื่นชมความฉลาด และความกล้าหาญของมัน นิทานเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า ความฉลาด และความกล้าหาญสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ การคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหา เป็นสิ่งสำคัญ นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้ว เล่านิทานสนุกๆ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดแชร์ ให้ด้วยนะ ขอขอบพระคุณที่รับชม